Hello student grade five นะคะ M E P Welcome to learn math with Teacher Piao again นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ we study about decimal นะคะ we study about decimal นะคะซึ่งอยู่ใน Unit สามของเรานั่นเอง อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม Unit สามนะคะอ่ะสำหรับ topic นะคะ the first topic นะคะสำหรับ the first topic for this unit นี้นะคะ we study about relationship between decimal and fraction นะคะ The first topic for this unit is relation relationship between fraction and decimal นะคะโอเค เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ อย่างที่เชอร์เปียวพูดไปนะคะ topic แรกนะคะของบทนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง fraction กับ decimal นะคะ ดังนั้นเรามาดูกันก่อนเลยว่า เราสามารถเปลี่ยน decimal ให้เป็น fraction หรือเปลี่ยน fraction ให้กลายเป็น decimal นั้นสามารถทำอย่างไรได้บ้างอ่ะเริ่มจากอันแรกนะคะเป็นตัวอย่างแรกนะคะ เป็นการเขียนเศษส่วนนะคะ เป็นการเขียนเศษเป็นการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนต้องเป็นสิบเป็นร้อยและเป็นพันให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะอ่ะการการที่จะสามารถเอาเศษส่วนไปเขียนเป็นทศนิยมได้ การที่จะสามารถเอา fraction ไปเขียนเป็น decimal ได้นั้น นักเรียนควรนะคะ ควรจะเปลี่ยนตัวส่วน ควรจะเปลี่ยนตัวส่วนของเศษส่วนนั้นอ่ะ ให้ตัวส่วนเป็นสิบเป็นร้อยและเป็นพันเสียก่อนมันถึงจะง่ายนะคะ มันถึงจะง่ายต่อการทำให้เป็นทศนิยมอ่ะเรามาเรียนรู้วิธีการทำให้ตัวส่วนนะคะ เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันกันในวันนี้นะคะ ว่าจะเป็นว่าทำอย่างไรอ่ะดูค่ะอ่ะเรามาดูอันดับแรกก่อนว่าเราถ้าเรามี fraction หรือเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรนะคะ เราสามารถเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรอ่ะตัวอย่างแรกนะคะ teacher ให้ทั้งเป็นแบบรูปภาพแล้วก็ทั้งเป็นตัวเลขมาเลยนะคะอ่ะ from the picture นะคะจากตัวจากรูปภาพตรงนี้นะคะ เราสามารถ write in fraction ได้เป็น four over ten เขียนเป็นเขียนได้เป็นสี่ส่วนสิบเนาะอ่าสี่ส่วนสิบตัวส่วนเป็นสิบนะคะ ตัวส่วนเป็นสิบแล้ว เราสามารถเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือมีตัวเลขหลังจุดหนึ่งตัวนะคะมีตัวเลขหลังจุดหนึ่งตัวซึ่งเราเคยเรียนมาตั้งแต่เกรดโฟแล้วเนาะเรื่องการอ่านทศนิยมนะคะ แล้วก็เรื่องตำแหน่งทศนิยมนะคะ งั้นเรามาต่อในเกรด five นะคะมาต่อในเกรด five อ่ะ teacher เปรี้ยวจะอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะอ่ะทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นะคะทศนิยมตำแหน่งก็คือ ดูตาม teacher เปรี้ยวนะคะ circle ให้ดูตรงนี้นะคะอ่ะ นะคะอ่ะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือมีตัวเลขหลังจุดหนึ่งตัวแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ น่าจะเห็นหน้าจอนะคะอ่ามีตัวเลขหลังจุดหนึ่งตัวแบบนี้นะคะอ่า มีตัวเลขหลังจุดหนึ่งตัวแบบนี้นะคะเรียกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งถ้าเศษส่วนที่เรียนหามานั้นตัวส่วนเป็นสิบนะคะตัวส่วนเป็นสิบนะคะตัวส่วนเป็นสิบแบบนี้นะคะตัวส่วนเป็นสิบแบบนี้นะคะ อ่าตัวส่วนเป็นสิบแบบนี้นะคะตัวส่วนเป็นสิบแบบนี้ นะคะเวลาเราเอา ทศนิยมเออเวลาเราเอาเศษเออเราเอาเศษส่วนมาเขียนเป็นทศนิยมนะคะตัวเลขหลังจุดจะมีแค่ตำแหน่งเดียวนะคะตัวเลขหลังจุดจะนิยมมีแค่ตำแหน่งเดียวแบบนี้อ่า แล้วเอาอะไรมาเขียนเป็นทศนิยมเอาอะไรมาเขียนเป็นทศนิยมเอาตัวเศษด้านบนนะคะเอาตัวเศษด้านบนค่ะเอาตัวเศษด้านบนมาเขียนเป็นตัวเลขทศนิยม นะคะแต่ว่าจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะขึ้นอยู่กับตัวส่วนด้านล่างขึ้นอยู่กับตัวส่วนด้านล่างอ่ะตัวส่วนด้านล่างเป็นสิบ ถ้าตัวส่วนด้านล่างเป็นสิบจำไว้ จะมีตัวเลขตามจุดแค่ตัวเดียวอ่า แล้วก็เอาตัวเศษมาเขียนเป็นทศนิยมนะคะ อ่าสี่ก็เป็นตัวเลขสี่ตัวเดียวบังเอิญเป็นตัวเลขสี่ตัวเดียวงั้นก็เอาสี่นะคะมาเขียนหลังจุดแบบนี้เลยนะคะมาเขียนหลังจุดทศนิยมแบบนี้ได้เลยเป็น ศูนย์จุดสี่ ส่วนตัวเลขหน้าทศนิยมนะคะตัวเลขหน้าทศนิยมเผอิญว่าตัวเศษข้างบนเนี่ยมันเป็นตัวเลขตัวเดียวเราเอาสี่มาเขียนหลังจุดทศนิยมแล้ว เราเอาสี่มาเขียนหลังจุดทศนิยมแล้วดังนั้นนะคะตัวเลขหน้าจุดก็จะเป็นศูนย์นะคะใส่ศูนย์ไปด้านหน้านะคะใส่ศูนย์ไปด้านหน้าแทนนะคะเป็น ศูนย์จุดสี่ แบบนี้ นะคะดังนั้นสี่ส่วนสิบเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะคะดังนั้นสี่ส่วนสิบเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แบบนี้นะคะ แต่อีกกรณีหนึ่ง นะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะบังเอิญถ้าตัวเลขด้านบนเราถ้าตัวเลขในเศษส่วนของเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขตัวเดียวแบบนี้อ่ะดูข้างบนนะคะเช่นเปลี่ยนเขียนดูเช่นเป็น ขอเปลี่ยน color หน่อยอ่ะเป็น twelve อ่า over ten เป็น twelve over ten แบบนี้อ่ะเป็น twelve over ten เป็น สิบสองส่วนสิบ ถ้าเป็น สิบสองส่วนสิบ นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเศษด้านบนนะคะ มีค่ามากกว่าตัวส่วนด้านล่าง ตัวเศษด้านบนมีค่ามากกว่าตัวส่วนด้านล่าง นักเรียนสามารถเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไร นักเรียนสามารถเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไร นะคะ อ่ะ สิบสองส่วนสิบนะคะ ตัวส่วนเป็นสิบ ตัวส่วนเป็นสิบ เมื่อกี้ที่ teacher เปรี้ยวบอกไปแล้ว ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ตัวส่วนเป็นสิบ
หนึ่งตำแหน่งครับ
Very good นะคะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือจะมีตัวเลขหลังจุดแค่ตัวเดียวนะคะอ่ะนั้น teacher เปรี้ยวใส่จุดไว้ก่อน ใส่จุดไว้ก่อนนะคะ ใส่จุดไว้ก่อนอ่า ใส่จุดไว้รอก่อนนะคะ เพื่อให้ง่าย เพื่อให้เห็นชัดว่าอันไหนจะอยู่หน้าจุด อันไหนอยู่หลังจุดอ่า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแสดงว่ามีตัวเลขหลังจุดแค่ตัวเดียวนะคะ มีตัวเลขหลังจุดแค่ตัวเดียวอ่าตัวเลขที่จะมาเขียนเป็นทศนิยมก็คือตัวเศษด้านบน นะคะ ตัวเลขที่จะมาเขียนเป็นทศนิยมคือตัวเศษด้านบน ตัวเศษด้านบนมันมีสองตัว มันมีสองตัว แต่ teacher เปี้ยบอกแล้วถ้าส่วนเป็นสิบจะมีตัวเลขหลังจุดแค่ตัวเดียว งั้นตัวเลขหลังจุดเราก็เอาเฉพาะเลขอะไรคะ เลขสองที่เป็นตัวหลังในหลักหน่วยนะคะ อ่า มาเขียนเป็นตัวเลขหลังจุดแบบนี้ อ่า ได้แล้ว ตัวส่วนเป็นสิบทศนิยมตำแหน่งเดียว มีตัวเลขมีตัวเลขหลังจุดแค่ตัวเดียวแบบนี้ อ่า ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะคะ อ่า ส่วนหนึ่ง เอาไปไหน เอามาเขียนไว้ด้านหน้าค่ะ เอามาเขียนไว้ด้านหน้าจุดแบบนี้ อ่า เอามาเขียนด้านหน้าจุดแบบนี้ก็คือเป็น หนึ่งจุดสอง โอเคนะ อ่า สิบ สิบสองส่วนสิบกลายเป็น หนึ่งจุดสอง แบบนี้นะคะ โอเค you understand เนาะ you understand เนาะ อ่า อ่ะ คราวนี้ นะคะ คราวนี้ไปดู ตัวอย่างถัดไป นะคะ เมื่อกี้ตัวส่วนเป็นสิบ ต่อไป เปลี่ยนตัวส่วนบ้างนะคะ ตัวส่วนเป็นร้อยนะคะ ตัวส่วนเป็นร้อยบ้างนะคะ ตัวส่วนเป็นร้อยบ้าง อ่ะ ตัวส่วนเป็นร้อยบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ กรณีที่เศษส่วนที่เขาให้มา ตัวส่วนเป็นร้อยนะคะ ตัวส่วนเป็นร้อยอย่างเช่น picture เชื่อเปรี้ยวให้ไปตรงนี้นะคะ อ่า สามารถเขียนเป็น fraction ได้เป็น fifty-two over one hundred นะคะ ห้าสิบสองส่วนร้อยเนาะ อ่ะ ตัวส่วนเป็นร้อย เอามาเขียนเป็นทศนิยมนะคะ ก็จะกลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ อ่า อย่างเช่นตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ ห้าสิบสองส่วนร้อย เอามาเขียนทศนิยมได้ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือมีตัวเลขหลังจุดทศนิยมสองตัวแบบนี้นะคะ อ่า มีตัวเลขหลังจุดทศนิยมสองตัวแบบนี้นะคะ อ่ะเป็นตัวเลขหลังจุดทศนิยมสองตัวแบบนี้นะคะอ่า ห้าสิบสองส่วนร้อยก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าสอง เผอิญตัวเศษด้านบนมันมีมันมีแค่สองตัว ก็เอาทั้งสองตัวมาเขียนไว้หลังจุดหมดเลยนะคะ มาเขียนไว้หลังจุดหมดเลย เพราะว่าคำว่าตัวส่วนเป็นร้อยหมายความว่าเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้ทศนิยมสองตำแหน่ง และเผอิญตัวเศษที่เอามาเขียนเป็นทศนิยมเนี่ยมันมีแค่สองตัว ก็เอามาเขียนไว้ด้านหลังจุดทั้งสองตัวพอดี ส่วนเลขตัวหน้าจุดมันไม่มีตัวเลขอื่นนะคะ มันไม่มีตัวมันไม่มีตำแหน่งที่สามมา ก็ใส่ศูนย์ไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็น ศูนย์จุดห้าสอง โอเคนะอ่า แต่ถ้ากรณีที่ตัวเลขมันเกินสามเออมันเกินสองตัว และตัวส่วนเป็นร้อยทำอย่างไร ก็ทำเหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่ครูเปรี้ยวให้มาเมื่อกี้นะคะ ที่ ตัวส่วนเป็นสิบเมื่อกี้นะคะอ่ะมาดูกัน เช่นอ่ะ ตัวเลขเวอร์ไว้นะคะ อ่ะ จากที่ teacher เปรี้ยวแสดงตัวอย่างตรงนี้นะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ส่วนร้อยนะคะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ส่วนร้อยนะคะอ่ะเอามาเขียนเป็น ทศนิยมได้อย่างไรนะคะ เอามาเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรอ่ะตัวส่วนเป็นร้อยทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ตัวส่วนเป็น
สองตำแหน่งค่ะ
สองตำแหน่ง thank you for answer นะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ ใส่จุดไว้รอค่ะ เพื่อให้ง่ายนะคะ ง่ายต่อการทำอ่าใส่จุดไว้รอ อ่า บอกเชื่อเปรี้ยวค่ะ ในตัวเลข สี่ตัวนี้ เอาแน่นอนค่ะ เราเอาตัวเศษทั้งสี่ตัวมาเขียนเป็นทศนิยม และตัวตัวเลขหลังจุดจะมีแค่สองตัว เพราะตัวส่วนเป็นร้อยครูเปรี้ยวถามว่าตัวเลขหลังจุดมีตัวเลขอะไรบ้างคะ
เลขห้ากับเลขหกครับ
อ่า five and six เนาะอ่า five and six นะคะ ส่วนตัวเลขสามอีกสองตัวด้านหน้า นะคะสามกับสี่ก็กลายเป็นตัวเลขหน้าจุดไปอ่า You can read this decimal นี้ว่า thirty-four point five six หรือ สามสิบสี่จุดห้าหก นะคะ ตัวเลขหลังจุดเราจะอ่านเรียงตัวไม่อ่านเป็นตำแหน่งนะคะ ไม่ไม่มีหลัก มันก็มีหลักนะคะ แต่เราไม่ได้อ่านเป็นสามสี่ร้อยหรือห้าสิบอะไรอย่างนี้ เราจะอ่านเป็นเลขโดดนะคะห้าหกแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ได้อ่านว่าห้าสิบหกนะ อ่านว่าห้าหกนะคะอ่า You can read this decimal นี้ว่า thirty-four point five six in Thai ก็คือ สามสิบสี่จุดห้าหก นะคะอ่า very good นะคะ very good อ่ะ งั้นเราไปดูตัวอย่างต่อไปเลย ตัวอย่างถัดไปนะคะ กรณีที่ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน นักเรียนจะพอเดาได้ไหม ถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน แสดงว่าถ้าเอามาเขียนเป็น decimal หรือทศนิยมนั้นจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สามตำแหน่งครับ
Very good นะคะ เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เก่งจังเลย โอเค อ่ะ มาดูตัวอย่างที่ให้มานะคะ ตัวอย่างที่ให้มานะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่ให้มานะคะ จากรูปภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเอามาเขียนเป็น fraction ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน นะคะ one thousand นะคะ two hundred fifty-four over one thousand เนาะ อ่ะ you can write in decimal เป็น one point two five four นะคะ อ่ะ ก็ตามที่บอกนะ ตัวส่วนเป็นพัน ตัวส่วนเป็นพัน ดังนั้นจะต้องเอามาเขียนเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็คือมีตัวเลขหลังจุดสามตัวแบบนี้ อ่า แต่เผอิญว่าตัวเลขที่เป็นเศษให้มาสี่ตัวเลยนะคะ มันให้มาสี่ตัว งั้นเราก็ใส่จุดนับจากตัวหลังไปค่ะ สามตัวนะคะ นับจากข้างหลังไป นับ นับจากหลักหน่วยไปนะคะ นับจากตัวเลขข้างหลังไปสามตำแหน่งแล้วค่อยใส่จุด อ่า แบบนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้าสี่ เนาะ อ่า very easy เนาะ อ่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะเผอิญว่าตัวเลขที่ให้มา มันไม่ใช่เศษส่วนเกินหรือว่าไม่ใช่เศษส่วนธรรมดา แต่เป็นจำนวนคละอย่างเช่น อ่าน เอ่อแบบนี้ อ่ะ student คะ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ three and four over one hundred นะคะ three and four over one hundred จำนวนเต็มสามเศษสี่ส่วนร้อยเขาให้มาเป็นจำนวนคะนะคะให้มาเป็นจำนวนคะจำนวนเต็มสามเศษสี่ส่วนร้อยเขาให้มาเป็นจำนวนคะ student นะคะสามารถนะคะสามารถทำให้กลายเป็นทศนิยมได้อย่างไรอ่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ พอเห็นเป็นจำนวนคละแล้วตกใจทำไม่ได้นะคะ don't worry ค่ะ วิธีการทำก็เหมือนกับเศษส่วนทั่วไปนะคะอ่ะอันดับแรก นักเรียนดูก่อนเลย ดูตัวส่วนก่อนเลยว่า ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ ถ้าตัวส่วนเป็นสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวส่วนเป็นร้อยทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าตัวส่วนเป็นพันทศนิยมสามตำแหน่งอ่ะตัวส่วนเป็นร้อยทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สองครับ
สองตำแหน่ง very good นะคะอ่าใส่จุดไว้รอก่อนนะคะทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ตัวเลขจะมีก็คือตัวเลขหลังจุดจะมีแค่สองตัวอ่าคราวนี้จะมาเขียนเป็นเศษส่วนค่ะ กรณีที่เป็นจำนวนคละนะ เอามาเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเรามองที่ตัวเศษด้านบนก็คือเลขสี่ ขอเช็คอ่า เรามองที่ตัวเศษด้านบนคือเลขสี่กับมองจำนวนจำนวนเต็มข้างหน้าก็คือเลขสามอาหารจำไว้นะคะ เลขสามที่เขาให้มาเนี่ย เลขสามที่เขาให้มาที่เป็นจำนวนเต็มข้างหน้านะคะ ที่เป็นจำนวนเต็มข้างหน้าของจำนวนคละเนี่ย เอามาเขียนไว้หน้าจุดเท่านั้นนะคะ เอามาเขียนไว้หน้าจุดเท่านั้น ห้ามเอาไปเขียนไว้หลังจุดเด็ดขาด ห้ามเอาไปเขียนไว้หลังจุดเด็ดขาดจำนวนนับที่เขาให้มาด้านหน้าของจำนวนคละเนี่ย เอามาเขียนไว้หน้าจุดทศนิยมเท่านั้น ห้ามเผลอเอาไปเขียนไว้หลังจุดเด็ดขาดนะคะ เพราะมันเป็นจำนวนเต็ม นะคะ เพราะมันเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มจะเขียนไว้ด้านหน้าจุดทศนิยมเท่านั้นนะคะอ่ะ ส่วนตัวเศษเอาไปเขียนหลังจุดนะคะ ส่วนตัวเศษเอาไปเขียนหลังจุดนะคะ sorry นะคะ นะคะ ส่วนตัวเศษเอาไปเขียนหลังจุดนะคะ แต่เผอิญตัวเศษมีแค่ตำแหน่งเดียวคือเลขสี่ ใช่ไหมคะเอ่อมีแค่ตัวเดียว แต่เราต้องเขียนทศนิยมสองตำแหน่งทำอย่างไรอ่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าให้มาตัวเดียว เราเอาตัวเลขตัวเดียวของเราเนี่ย ตัวเศษตัวเดียวของเราเนี่ยไปเขียนด้านตำแหน่งตำแหน่งท้ายสุด ก็คือตำแหน่งที่สอง sorry นะคะแป๊บนึง wait a minute teacher อ่า ค่ะ หนูสอนอยู่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ จ้า โอเคค่ะ โอเคค่ะอ่ะ ตัวเลขสี่นะคะ เอามาเขียนนะคะ เอามาเขียนเป็นตำแหน่งที่สองแบบนี้ อ่ะแล้วตำแหน่งที่หนึ่งเอาอะไรใส่คะ เอาเลขศูนย์ใส่นะคะ เอาเลขศูนย์ใส่แบบนี้นะคะตำแหน่งแรกเอาเลขศูนย์ใส่แบบนี้นะคะ อย่าเผลอเอาเลขสามมาเขียนเด็ดขาดนะสามที่อยู่ที่อยู่จำนวนเต็มด้านหน้าเนี่ยนะคะ ที่อยู่ข้างหน้านะคะ เอาไปเขียนไปด้านหน้าทศนิยมเท่านั้นนะคะ ห้ามนะคะ ห้ามเอามา เขียนไปด้านหลังเด็ดขาดนะคะ แต่เลขสี่นะคะ ที่เป็นตัวเศษมันมีแค่ตัวเดียวนะคะ แต่เราต้องเขียนทศนิยมต่อตำแหน่งก็ไม่ต้องตกใจนะ เราเอาศูนย์นะคะ เราเอาศูนย์มาใส่ตำแหน่งแรก แล้วเอาสี่ไปใส่ตำแหน่งที่สองแบบนี้ อย่าเอาสี่ไปใส่ตำแหน่งแรกนะ ผิดทันทีอ่ะเดี๋ยวเชอร์จะอธิบายต่อไปนะคะ ว่าทำไมถึงผิดนะคะทำไมถึงเอาสี่มาเขียนเป็นตำแหน่งแรกไม่ได้ แล้วสู่ด้านหลังนะคะ มันไม่เท่ากันนะคะ มันมีค่าไม่เท่ากัน อ่ะ โอเค เราไปดูวิธีการคำนวณอ่ะอันนี้ teacher เปรี้ยวนะคะอธิบายนะคะแบบไม่ใช้การคำนวณนะคะอ่าไม่ใช่คำนวณแบบเข้าใจแล้วนะคะแต่ไปดูเรามีวิธีการคำนวณนะคะกรณีที่ตัวส่วนที่ให้มา มันไม่ใช่ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันนะคะกรณีที่ตัวส่วนที่ให้มามันไม่ใช่ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถเขียนเศษส่วนเหล่านั้นนะคะให้กลายเป็นทศนิยมได้อ่ะเราไปดูกันนะคะอ่ะตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกนะคะก็ให้มาเป็น one over two อ่าหนึ่งส่วนสองนะคะหนึ่งส่วนสองนะคะอ่ะอ่ะกลับยังไง sorry อ่ะหนึ่งส่วนสองนะคะสามารถเอาไปเขียนเป็นทศนิยมนะคะได้อย่างไรเผอิญตัวส่วนที่ให้มาไม่เป็นสิบไม่เป็นร้อยไม่เป็นพันวิธีการทำนะคะวิธีการทำนะคะ student หนูทำการเปลี่ยนค่ะนะคะทำการเปลี่ยนนะคะทำการเปลี่ยนตัวส่วนพยายามให้ตัวส่วนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันค่ะทำให้ตัวส่วนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันยังไงอ่ะหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสองนักเรียนดูตัวส่วนเป็นหลักนะคะนักเรียน student ดูตัวส่วนเป็นหลักตัวส่วนสองสามารถเปลี่ยนให้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันได้ไหมคะเปลี่ยนได้อ่าทุกคนเงียบอาจจะเพราะว่าอาจจะเพราะยังไม่เคยเรียนอ่ะเราสามารถเปลี่ยนสองให้กลายเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันได้โดยหาตัวมาคูณเข้าโดยหาตัวเลขมาคูณสองอ่าเวลาคูณเข้านะคะพยายามเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นน้อยๆก่อนเริ่มจากเปลี่ยนให้เป็นสิบก่อนถ้าเปลี่ยนให้เป็นสิบไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนเป็นร้อยถ้าเปลี่ยนเป็นร้อยไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นพันอย่างสองเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสิบได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้เอาอะไรคูณสองคะ
ห้าครับ
อ่าเอาสองคูณห้าใช่ไหมคะเอาสองคูณห้าซึ่งเวลาคูณนะคะให้นักเรียนเอามาคูณทั้งเศษและส่วนเราเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนมาแล้วเวลาเอาตัวมาคูณหรือหาตัวเลขมาหารเศษส่วนเนี่ยต้องหารทั้งเศษและส่วนหรือต้องคูณทั้งเศษและส่วนโอเคนะอ่าดังนั้นหนึ่งส่วนสองนะคะคูณห้าทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็น five over ten นะคะเป็น five over ten นะคะอ่าเป็นห้าส่วนสิบอ่าได้แล้วเห็นไหมตามที่ให้มานะคะได้เป็นห้าส่วนสิบนะคะได้เป็นห้าส่วนสิบนะคะซึ่งได้แล้วค่ะตัวส่วนเป็นสิบเราก็สามารถเอาหนึ่งส่วนสองไปเขียนเป็นทศนิยมได้แล้วห้าส่วนสิบเอามาเขียนเป็นทศนิยมก็คือเท่าไหร่คะห้าส่วนสิบเอามาเขียนเป็นทศนิยมเท่าไหร่คะ
ศูนย์จุดห้าครับ
ศูนย์จุดห้า นะคะอ่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะตัวส่วนเป็นสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอ่าเอาคือเอาตัวเศษมาเขียนทศนิยมนะคะเอาตัวเศษมาเขียนเป็นตัวเลขหลังจุดอ่าก็เป็น ศูนย์จุดห้า แบบนี้อ่าตามที่เขาให้มานะคะตามนี้เลยเนาะ อธิบายไว้แล้วนะคะ อ่ะ ดังนั้น อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะคะก็คือถ้าตัวถ้าเศษส่วนที่ให้มาเผอิญตัวส่วนมันไม่ได้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันให้ student เปลี่ยนตัวส่วนให้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันโดยหาตัวมาคูณเข้าโดยหาตัวมาคูณเข้านะคะอ่า คูณเสร็จแล้วตัวที่มาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะ อ่าพอคูณเสร็จแล้วตัวส่วนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันแล้วเราก็สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ตามที่เชื่อเปรี้ยวสอน มาเมื่อกี้นะคะในเพจแรกเนาะ อ่ะอันนี้ very easy ค่ะผ่าน มาเอาเปลี่ยนตัวอย่างบ้าง นะคะอ่าเปลี่ยนตัวอย่างบ้างนะคะอ่า ตัวอย่างที่ teacher นะคะให้มาตรงนี้นะคะเป็น nine over twenty นะคะ nine over twenty นะคะเก้าส่วนยี่สิบเนาะก็ง่ายๆเหมือนเดิมเปลี่ยนยี่สิบอ่าตัวส่วนเป็นยี่สิบนะคะตัวส่วนเป็นยี่สิบมันเกินสิบแล้ว นั้นเราก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นร้อยหรือเป็นพันได้เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนให้เป็นร้อยเป็นพันได้นะคะทำยังไงคะยี่สิบ จะเอาให้ จะเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งร้อยหรือเปลี่ยนเป็นพันดี
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยนะคะอ่าเปลี่ยนยี่สิบให้เป็นหนึ่งร้อยเอาอะไรคูณคะ
ห้าครับ
ห้าคูณเข้านะคะเอาห้าคูณเข้าเนาะอ่า ห้านะคะเอามาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนเนาะอ่าต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะอ่า ก็ตามตัวอย่างที่ให้มานะคะเอาห้าคูณเก้า ห้าคูณยี่สิบอ่าคูณเข้าไปนะคะ คูณเข้าไปนะคะก็จะกลายเป็น forty-five over one hundred นะคะก็จะกลายเป็น forty-five over one hundred นะคะอ่ะ ได้เป็นสี่สิบห้าส่วนร้อย สี่สิบห้าส่วนร้อยเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้แล้วเพราะตัวส่วนเป็นร้อยแล้วอ่าเพราะตัวส่วนเป็นร้อยแล้ว เท่าไหร่คะเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดสี่ห้าครับ
ศูนย์จุดสี่ห้าอ่า very good นะคะทศนิยมสองตำแหน่งเนาะตัวส่วนเป็นร้อยทศนิยมสองตำแหน่งนะคะตัวส่วนเป็นร้อยทศนิยมสองตำแหน่งก็คือมีตัวเลขหลังจุดแค่สองตัวแล้วเผอิญตัวเศษที่ให้มาเป็นสี่สิบห้ามันสองตัวพอดีงั้นสี่สิบห้าก็ไปอยู่หลังจุดพอดีนะคะ ส่วนตัวเลขหน้าจุดก็ใส่ศูนย์แทนก็เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า เนาะ การเขียนทศนิยมนะคะ จะต้องมีตัวเลขหลังจุดและตัวเลขหน้าจุดแบบนี้ ถ้าตัวเศษให้มามันตำแหน่งพอดีกับ ตัวส่วนก็คือตัวส่วนอย่างเช่นส่วนเป็นร้อยและตัวเศษมีแค่สองตำแหน่ง ก็เอาตัวเศษทั้งสองตัวมาเขียนเป็นจุดไอตัวเลขหลังจุด ส่วนตัวเลขหน้าจุดก็ใส่ศูนย์แทนแบบนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นะคะอ่าอันนี้สำคัญก็คือนักเรียนจะต้องเปลี่ยนตัวส่วนให้กลายเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันก่อน โดยหาตัวมาคูณเข้าก็ต้องเก่งสูตรคูณพอสมควรเนาะแต่ส่วนมากตัวส่วนมันก็มีไม่ยากลูก สามารถเปลี่ยนเป็นร้อยได้นะคะ ก็ยี่สิบนะคะยี่สิบห้า ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนไปดูแบบฝึกหัดนะคะ ตัวเลขไม่ค่อยแตกต่างกันในตัวส่วนเนาะ ดังนั้นเก้าส่วนยี่สิบนะคะเก้าส่วนยี่สิบก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า แบบนี้ โอเค อ่ะ คราวนี้เป็นจำนวนคละบ้างนะคะกรณีเป็นจำนวนคละอ่ะ เช่นจำนวนเต็มห้าเศษสามส่วนแปดนะคะจำนวนเต็มห้าเศษสามส่วนแปด เราจะสามารถเอาไปเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไร ก็ทำตาม step เดิมค่ะ ก็คือ student จะต้องทำตัวส่วนนะคะ ให้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันให้ได้ นะคะอ่ะ นะคะ ทำตัวส่วนให้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันให้ได้อ่ะอย่างตัวอย่างนี้นะคะ ส่วนจำนวนค่ะอ่ะส่วนจำนวนนับข้างหน้า อย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เปลี่ยนเฉพาะตัวเศษส่วนเท่านั้นจำนวนนับข้างหน้าแยกออกมานะคะจำนวนนับแยกข้างหน้าแยกออกมาไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกันทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยเอาไว้เหมือนเดิม เอาแค่สามส่วนแปดนะคะมาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเป็นร้อยเป็นพันนะคะ ซึ่งแปดเปลี่ยนเป็นสิบก็ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นร้อยก็ไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรคูณแปดได้ร้อย ก็เปลี่ยนเป็นพันโดยเอาร้อยยี่สิบห้าคูณเข้าไปนะคะอาจำไว้นะ ตัวส่วนเป็นแปดคูณกับร้อยยี่สิบห้านะคะ เพราะมันมีใน exercise ของ student นะคะอ่าตัวส่วนเป็นแปดคูณกับร้อยยี่สิบห้านะคะ จะได้หนึ่งพันนะคะร้อยยี่สิบแปดคูณเอ้ยแปดคูณร้อยยี่สิบห้าจะได้หนึ่งพันนะคะ ถ้าตัวส่วนเป็นแปดคูณกับร้อยยี่สิบห้าจะได้หนึ่งพันแบบนี้นะคะอ่า คราวนี้เอาร้อยยี่สิบห้ามาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนเนาะเอาร้อยยี่สิบห้ามาคูณก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ อ่าคูณมาแล้วจากสามส่วนแปดก็จะกลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนพันนะคะ ก็จะกลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนพันแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้เราก็สามารถเอาไปเขียนเป็น ทศนิยมได้แล้ว คิดว่า มีค่าเท่าไหร่คะถ้าเอาเขียนเป็นทศนิยม พิจารณาครับช่วยพิจารณาหน่อย ถ้าเอามาเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ